กราบสวัสดีด้วยครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับสิ่งที่หัวร้อนที่สุดนะผมมีอยู่5อันดับนะครับผม ซึ่ง5อันดับที่ผมจะจัดนี่มีอันดับอันไหนบ้างนะผมก็ค่อยๆไปดูกันนะผม อันดับมีอันดับไหนบ้างนะผมจะไล่ตั้งแต่อันดับที่5ไปอันดับที่1นะผม นะครับไปกันเลย โดนหลอยจากข้างบน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะผมก็โดนหลอยจากบนบ้านนะผมคิดว่ามีตัวอ้อมมาผม1ตัวคือตัวเหลืองนะผม คิดว่าข้างบนตรงกลางมีอยู่3นะผมก็เลยตะขบที่ตรงนั้นตัวเหลืองนะผมก็ได้จัดการเรียบร้อยแล้วผมหัวแตกเข้าไป372นะผมก็คิดว่าศัตรูอยู่ข้างล่างครับ3ตัว ผมคิดว่ามันอ้อมมาตัวเดียว ที่ไหนได้ มีตัวอยู่ข้างบน1ตัวนะผม แล้วผมก็พยายามหาตัวข้างล่างขวามือนะผมเห็นเพื่อนเห็นไหม ผมคิดว่าเพื่อนผมกำลัง อยู่สถานการณ์ที่ไหนได้ผมนำภาพจังหวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนไอ้ตัวนั้นยิงนะผมตัวบนบ้านซ้ายมือเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันยิงผมนะผมทุกคนควรจะไม่เห็นหรอกนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ผมสแกนเพื่อนมาให้นะผมดูเอาเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หัวร้อนมากแล้วผมแล้วทีมของเราก็ตาย เรียบร้อย เหลือเราคนเดียวของตี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเพื่อนในทีมของคุณนั้นเล่นกากหรือว่าไม่อ่านเกมหรือว่าไม่ก็เล่นมั่ว ซึ่งเพื่อนของคุณนั้นอาจจะไม่ save ตี้จนเหลือคุณคนเดียวหรืออาจจะไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้วแล้วพอมาดูคุณเล่นแต่บางคนก็หนักกว่านั้นถึงกับเปิดไมค์ด่า ซึ่งเหตุการณ์นี้นะผมซึ่งบอกเลยเป็นอะไรที่หัวร้อนมากไปดูเหตุการณ์นะครับผม
Triple kill.
อันดับที่3ยิงคมเม็ดเดียวแตก ทุกคนเคยสวนศัตรูเกือบตายจากศัตรูดันสวนกลับมาเม็ดเดียวเคยหรือเปล่าครับใช่ครับมันทำให้เราต้องหัวร้อนมากเรายิงศัตรูเท่าไหร่ศัตรูก็ไม่ตายแต่ศัตรูดันสวนเราหนึ่งทีเราตาย ซึ่งเหตุการณ์นี้ไปดูกันนะผมหัวร้อนมากๆไปดูกัน
Unstoppable!
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Rampage!
De diadema, novinha de diadema. Vai, vai dar problema, vai, vai dar problema se minha dona descobrir que tem outra em diadema. Vai, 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 vai dar.
เด็กปากดีเก่งแต่ปาก มีเด็กปากแซบอยู่ในทีม ซึ่งเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นในหมวดทีมนะผม ซึ่งเด็กปากแซบมักจะมีโอกาสเจออยู่เยอะมากนะผม สมัยนี้มันมีเด็กกระโปรงเล่นเยอะ จะทำให้เกิดการปากแซบหรือการ toxic ด่ากัน ส่วนมากก็จะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเจอกันครับผม ส่วนมากจะเจอเด็กวัยรุ่น ซึ่งเด็กคนนี้มักจะหัวร้อนเวลาแพ้หรือว่าเวลาตายก่อนเพื่อน ตอนอยู่เป็นควายตอนตายเป็นโค้ชใช่ครับ ซึ่งมักจะด่าฝั่งตรงข้ามไม่งั้นก็ด่าฝั่งเดียวกับเรา ไปดูเหตุการณ์กันเลยนะครับผม ใครเจอบอกเลยมีหัวร้อนแน่ ไม่งั้นก็มีหัวเราะกันบ้างครับ ไปดูกัน
ช่วยด้วย
โอ้ยพวกมึงจะเล่นระเบิดแบบเพี้ยอะไรเป็นเพี้ยอะไรใครเล่นระเบิด
First blood. Double kill.
ไอ้ล่าแต่มึงโดน
อันดับที่ 1 เน็ตกากหรือเน็ตเน่า ซึ่งเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นเมื่ออินเทอร์เน็ตของคุณได้ลาออกจากโทรศัพท์แล้ว หรือว่าเน็ตคุณกากไม่งั้นคุณลืมเติมเน็ตใช่ หรือว่าปลั๊กเน็ตหลุด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าหัวร้อนมาก หรือว่าเน็ตกากหรือไม่เสถียร ไม่งั้นก็อากาศข้างนอกไม่ดีมากไหนจะฝนตก ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้เล่นป่า 80% หัวร้อนเป็นอย่างมาก บางคนโทรศัพท์แตกกันเลยทีเดียว มาดูเหตุการณ์กันเถอะ
ไปของแสง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ของอยู่นี่
ชุบก่อนไปชุบก่อน
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับ 5 อันดับสิ่งที่หัวร้อนสุดในเกม free fire ครับผม ถ้าเกิดทุกคนชอบก็กดใจกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย